จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูต้นกระจับต้นนี้เลยนี่ ต้นข้างหน้านะครับนี่ อันนี้ดูเพื่อนๆเหมือนจะตายนะครับนี่ ยอดหายใบเบยแตกหักหมดเลย แต่อันนี้ไม่ตายนะครับ นี่ไม่ตายนะ รากฝอยยังเขียวอยู่เลย แล้วก็ แตกไหลมาแล้ว2ต้นเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าไหลนะครับ1ต้น สองยอดละ นี่ ต้นนี้ก็ไม่ตายนะครับนี่ เห็นปะ เดี๋ยวจะเริ่มออกไหลมาละนี่1ไหลแล้วเห็นปะนี่ อันนี้2ไหลนี่ ตายยากนะครับต้นกระจับ ถ้าไม่เจอยาจริงๆนะ อันนี้เดี๋ยวก็จะแตกไหล